เอ้ยพี่ต่ายร้องเพลงสองคำอย่างที่แตนพูดจริงหรือเปล่า
โทรหาโทรหาแน่เด้อ
สองคำตรงไหน
ไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้ตั้งใจบูลลี่
แหมมาแซวเราตัวเองคือไม่ร้องสองคำมั้งเหรอคือไปไปย้อนฟังนะแตนนะ
พี่ต่ายเป็นไอดอลของแตนมาตั้งแต่เด็กเราก็พยายามแกะเพลงของเขาอย่างเงี้ยพี่ต่ายใช้วิธีเทคนิคร้องแบบนี้ก็เลยแบบเราอะจับได้ว่าอ๋อพี่ต่ายก็ร้องทีละสองคำสองคำแบบแล้วมันจะเป็นลูกเอื้อนสองคำสองคำตลอดเราก็เลยแบบเอามาเล่นมุกหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่น้องสิเฝ้ารออายโทรหาเวลาเลิกงาน
ถือว่าเป็นกระแสไวรัลที่ที่น่ารักเนาะที่น่ารักเนาะ
โทรหาโทรหาแน่เด้อ
ในความแซวของเขาอ่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนกลับไปสังเกตว่าเอ้ยพี่ต่ายร้องเพลงสองคำอย่างที่แตนพูดจริงหรือเปล่า
แล้วเหมือนแฟนเพลงเขาใช้คำพูดว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันก็ต้องมานั่งฟังจริงๆว่าต่ายอรทัยร้องสองคำจริงหรือไม่เออจริงว่ะ <laughs> อะไรแบบนี้
โทรหานะเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่สองคำตรงไหน <laughs> เยอะเลย
กี่คำกี่คำ
<laughs> แล้วก็จริงๆก็อยากจะแซวแตนคืนเหมือนกันนะคะแหมมาแซวเราตัวเองคือไม่ร้องสองคำมั้งเหรอคือไปไปย้อนฟังนะแตนนะตัวเองก็ร้องสองคำสองคำสองคำเหมือนกันนะก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเผลอใจเผลอทำเกินหน้าที่นี่สองคำไหมนี่ <laughs> ใครจะชนะไม่รู้
ไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้ตั้งใจบูลลี่หรืออะไรไม่ใช่เลยแต่มันเป็นความที่เราเคยชื่นชอบพี่เขาคือเราแกะเพลงเขามาก่อนอะนึกออกไหมเราจริงใจเราบริสุทธิ์ใจ
คือไม่ได้รู้สึกว่าน้องมาบูลลี่เราหรือมาล้อเลียนเรานะคะทำให้เราเห็นว่าเมื่อก่อนหน้านั้นที่ที่น้องมีเราเป็นต้นแบบคือเขาเก็บผลงานของเราคือละเอียดมากจนเขารู้ว่าต่ายนี่ร้องสองคำในช่วงไหนบ้างแล้วก็อะไรที่มันจะไปปล่อยเป็นแบบจุดดิสเบรกจุดไหนที่จะไปเติมอารมณ์ของเพลงลงไปถ้าสมมติว่าแตนนะพูดได้ยาวมากกว่านั้นจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้น้องๆที่ไปฟังในคลิปอะได้ความรู้มากขึ้นไปอีก
พี่ต่ายเขาก็คือไอดอลคนหนึ่งของแตนนะในเรื่องของการร้องเพลงนี่อีสานเนาะเขาเนาะอันดับต้นๆเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยแล้วเราก็เป็นนักร้องรุ่นน้องของเขาประมาณ สามสี่ ปีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้เราได้ก้าวตามรุ่นพี่มาอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารู้สึก ขนลุกเหมือนกันที่เราแบบเออได้ขยับเข้าใกล้ๆพี่ๆรุ่นพี่พี่นางพี่ไม้พี่ไผ่มาพร้อมๆกันเลยเนาะ
แตนเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาตั้งแต่แรกๆเลยน้องน้องก็ยังพูดถึงเราในมุมที่ที่ดีคือเป็นเป็นน้องเป็นพี่กันตลอดคือให้เกียรติความเป็นเป็นพี่สาวตลอดเราก็ยังมองเขาเป็นเป็นน้องคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมากแล้วก็คือทำอะไรประสบความสำเร็จด้วยกำลังความสามารถของตัวเองจริงๆค่ะ
รวมๆแล้วคือพี่เขาเก่งมากเป็นคนที่สามารถร้องสองคำแล้วเออมันโคตรเพราะซึ่งมันไม่ใช่ว่าใครทำก็ได้
ก็ถือว่าการเล่นกันแบบนี้มันมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะมันยิ่งทำให้ความเป็นพี่เป็นน้องในวงการมันก็ยิ่งดูแบบรักกันมากขึ้นนะคะอันนี้คือเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ดีมากเลยค่ะ
ตอนที่แตนเข้าวงการใหม่ๆแล้วมันเคยมีครั้งหนึ่งที่พี่ต่ายเขาไปช้อปปิ้งที่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาซื้อแบบเป็นกำไรเงินกำไรอะไรพวกนี้มาฝากเราแล้วแบบเราแบบ ช็อกช็อกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออตอนนั้นเราเป็นแบบรุ่นน้องที่เข้ามาในห้องอัดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแบบดีใจมากดีใจโคตร
เราก็ก็ทำในมุมของพี่สาวคนหนึ่งเนาะที่เข้าวงการมาก่อนว่าเออเราเราเห็นอะไรในสิ่งที่เราพอจะจะช่วยน้องได้เราเองก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการแต่งตัวหรืออะไรแต่เราเห็นว่าเอออันนี้เหมาะกับน้องพอน้องได้ได้ไปใช้ใส่ออกงานหรือจะใส่ในชีวิตประจำวันให้แล้วแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยหนูเอาใส่กรอบไว้ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อุ๊ยเราก็ดีใจเนาะ
ประทับใจมากคือมันเป็นอะไรที่แบบเขาเป็นนักร้องที่ดังมากเขาเป็นอะไรที่แบบว่าอุ้ยเราจะเข้าใกล้ได้เหรอมันจะจับต้องได้เหรออะไรแบบเนี้ยแล้วเราเป็นแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งขี้ริ้วขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเออแบบเขาจะให้ของที่ระลึกเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของจากมือคนที่ที่เราชื่นชอบเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยลืมวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่มองว่าจะวงการไหนก็ตามนะคะแต่การที่เราให้ให้เกียรติกันและกันเนี่ยมันยิ่งจะทำให้อีกคนนึงที่ที่ได้รับการยกย่องเนี่ยมันใจฟูมากยิ่งขึ้นเรารู้สึกว่าอุ๊ยวันนั้นสิ่งที่เราเราทำดีกับเขามันไม่ได้เสียหายอะไรเลยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกภูมิใจที่มีศิลปินรุ่นพี่เป็นเป็นต้นแบบนะคะแล้วเราแล้วเราเองพอพอเราถูกเขาเขาพูดอย่างเงี้ยอีกครั้งหรือว่าในอีกหลายต่อหลายครั้งเราก็ยิ่งภูมิใจที่เราได้ปฏิบัติกับเขาอย่างดีที่สุดในวันที่ผ่านมาค่ะ